แม่ต้องถ่ายทัน
ถ่ายรูปเหรอ ถ่ายให้ทัน
แบบกดเชฟเชฟลอยปุ๊บกดเลยอ่ะ
อ๋อ เชฟลอยปุ๊บ กดเลยนะ
ใช่
เชฟจะถ่ายรูปท่ากระโดดใช่ไหม
ใช่เตรียมแรงกระโดด
กระโดดแค่นั้นเองอะ ฮะ
ฮะ
โดดแค่นั้นเองเหรอ
ใช่ ครับ
ได้ไหมเนี่ย มันจะได้ไหมเนี่ย กระโดดแค่นั้นเอง โดดเท่านี้ อะไร เล่นแค่เนี้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฮึบฮึบ อ่ะนั่งสิ นั่งถ่ายรูปสิ
กลัวรองเท้า
เอารองเท้าไว้ข้างนอกสิลูก
มาจากทางนี้บ้าง
ท่าทางจะสนุกนะเนี่ย สนุกเหรอ
ครับ แม่ถ่ายใหม่นะ
ครับ
ถ่ายตรงนั้น
พร้อม อ่า บายบายเพื่อนๆก่อน สนุกไหมครับ
สนุกครับ
สวัสดีครับด้วยสิลูก
ครับครับ